ทุกคนคงจะจินตนาการหรือนึกภาพออกไปแล้วว่าภาคใต้ของเราเนี่ยมี สิบสี่ จังหวัดเข้าใจกันแล้วเนาะซ้ายมือคืออันดามัน ซึ่งประกอบด้วยระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและก็สตูลแต่ว่าในภาพรวมภาคใต้ทั้งหมดเรามีเทือกเขาสำคัญสองเทือกเขานะคะเราจะมีเทือกเขาที่อยู่ด้านบนกับเทือกเขาที่อยู่ด้านล่างเทือกเขาที่อยู่ด้านบนด้านบนใช้อะไรเป็นตัวตั้งก็ไล่เรียงลงมาเลยค่ะระนองพังงาภูเก็ตเราเรียกเทือกเขานั้นว่าเทือกเขาภูเก็ต ถัดลงมาด้านล่างซึ่งทุกคนก็จะเห็นแผนที่ว่าเป็นกระบี่ตรังสตูลนะคะของอันดามันตรงนั้นเราเรียกว่าเทือกเขานครศรีธรรมราชเพื่อเป็นการง่ายนะคะเราจะเรียกว่าเทือกเขาบนแล้วก็เทือกเขาล่างทีนี้ถ้าเรานึกถึงภูมิศาสตร์โดยภาพรวมภาคใต้อันดามันเวลาเรามาเที่ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างนึกออกไหมเนาะอันแรกไปเที่ยวถ้ำ ถ้ำอยู่ทุกที่ของทุกจังหวัดค่ะถ้าแต่ละจังหวัดเนี่ยถ้าให้ไล่เรียงเลยเนาะของระนองดังๆก็จะเป็นถ้ำพระขยาง เอ๊ะถ้ำผีหัวโตเคยได้ยินไหมเนาะถ้ำผีหัวโตก็ใช่นะคะถ้ำผีหัวโตก็มีนะคะแล้วก็มีถ้าใกล้ๆเลยใครไปพังงาต้องไปที่นั่นแน่นอนก็คือถ้ำพุงช้างเห็นไหมคะเรามีพื้นที่ที่เป็นลักษณะของการท่องเที่ยวได้เกือบทุกจังหวัดแต่ถ้าโดดเด่นกว่าถ้ำในพื้นที่ของจังหวัดอันดามันก็จะนึกถึงทะเลทะเลเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวเราจะเข้าใจว่าเราไปหาดทรายสวยงามแต่ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าทะเลมีสองรูปแบบคือทะเลที่เป็นหาดสวยกับทะเลที่เป็นหาดโคลนทะเลหาดสวยกับทะเลหาดโคลนต่างกันยังไง จินตนาการดูเนาะเวลาเราไปทะเลปุ๊บเราไปถ่ายรูปไปพื้นที่หาดทรายสีขาวไปนอนอาบแดดไปดูเขาเล่นบานาน่าโบ๊ทไปเล่นน้ำนั่นคือหาดสวยแล้วหาดสวยถ้าจะให้นึกถึงภาคใต้นึกถึงภูเก็ตภูเก็ตนึกถึงที่ไหนหาดป่าตองหาดกะตะหาดการนหาดสุรินทร์หาดไม้ขาวหาดไม้ขาวนี่เป็นชายหาดต้อนรับของจังหวัดภูเก็ตเลยค่ะข้ามสะพานสารสินปุ๊บอาจจะมองไม่เห็นแต่ถ้าได้เห็นชัดก็คือตอนที่เราขับรถออกจากจังหวัดภูเก็ตอยู่ซ้ายมือไปพร้อมๆกับตอนที่เราขึ้นสะพานสารสินเลยค่ะทีนี้นอกเหนือจากนั้นแล้วก็จะเป็นหาดโคลนหาดโคลนก็คือหาดที่โดยส่วนใหญ่ทำกิจกรรมในการปลูกป่าชายเลนหาหอยหาดโคลนในภูเก็ตมีที่ไหนบ้าง หาดสะพานหินหาดสะปำนะคะนี่เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นภาพได้ชัดมากขึ้นนะคะเพื่อที่ที่จะได้ทำความเข้าใจกันเพิ่มมากขึ้นแต่ทุกจังหวัดก็จะมีหาดสวยและหาดโคลนเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรู้กันทีละจังหวัดเพื่อเป็นการเข้าใจแล้วก็เห็นภาพที่ชัดยิ่งขึ้นนะคะนอกเหนือจากนั้นแล้วมาอันดามันจะไปเที่ยวที่ไหนอีกบ้างคะน้ำพุร้อนน้ำพุร้อนถ้าดังๆของทางอันดามันนึกถึงที่ไหนเนาะกระบี่ก็จะเป็นน้ำพุร้อนเค็มนะคะส่วนพังงาเมื่อก่อนก็เคยมีตรง ท่านุ่นแต่ด้วยการเกิดสึนามินะคะก็เลยหายไปกับคลื่นที่เข้ามาเรียบร้อยไปหมดแล้วนะคะอันนี้เป็นการยกตัวอย่างทีนี้อีกหนึ่งอย่างเป็นความโดดเด่นนอกเหนือจากหาดสวยหาดโคลนก็จะต้องนึกถึงเกาะถ้าให้นึกถึงเกาะเนี่ยแน่นอนค่ะทุกจังหวัดมีเกาะที่เป็นจุดเด่นของตัวเองขอยกตัวอย่างเลยระนองจะนึกถึงเกาะอะไรเกาะพะยามพังงาดำน้ำค่ะต้องไปที่นี่หมู่เกาะซิมิลัน ภูเก็ตเกาะราชาเกาะเฮนักท่องเที่ยวชอบไปมากเพราะว่าไปดำน้ำแล้วยังเห็นความสวยงามอยู่ใต้ท้องทะเลนะคะกระบี่นี่ก็ติดอันดับแน่นอนค่ะเกาะพีพีนะคะส่วนตรังก็จะไปเดินเข้าถ้ำกันเลยค่ะก็คือเกาะมุก และสุดท้ายสตูลดังมากที่นี่ใครๆก็ไปค่ะเกาะหลีเป๊ะยังมีความสวยงามให้ไปเที่ยวได้อยู่นะคะฟังไปแล้วลองคิดตามไปเนาะหนูไปมาแล้วกี่เกาะที่ไหนสวยที่ไหนไม่สวยเก็บเอาไว้เป็นแต้มว่าเราเคยไปเที่ยวมาแล้วเพราะแต่ละคนก็ก็ต้องได้ไปแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้นึกออกมาเอ๊ะมันตรงไหนนะมันสวยยังไงบ้างวิชานี้โดยภาพรวมก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ละค่ะอีกหนึ่งอย่างที่เกิดขึ้นในภาคใต้ชายฝั่งทะเลอันดามันหรือภาคใต้โดยทั้งหมดเราต้องเรียนรู้ก็คือเรื่องของลมมรสุมเราจะมีอยู่สองลมมรสุมหลักๆทางซ้ายมือหรือทางฝั่งชายฝั่งทะเลตะวันตกนะคะเราเรียกว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ส่วนทางฝั่งขวามือนะคะหรือฝั่งอ่าวไทยเราเรียกว่าลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดไปพัดมามันก็เลยนำมาสู่การเกิดน้ำท่วมแต่โดยส่วนใหญ่เราจะสังเกตว่าระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลเราไม่ค่อยที่จะมีเหตุการณ์การเกิดน้ำท่วมโดยส่วนใหญ่นู้นเลยค่ะนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีเพราะลักษณะลมก็จะพัดแรงมาแล้วก็จะมีฝนตกหนักอยู่ตลอดเวลาอย่างไรแล้วก็ตามสองลมมรสุมนี้ละค่ะนำมาสู่การเกิดฤดูที่เกิดขึ้นในภาคใต้โดยทั่วไปก็จะเป็นฤดูร้อนฤดูหนาวแล้วก็ฤดูฝน ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยก็มีความงงบ้างนะคะหนึ่งวันมีสามฤดูเลยก็มีเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองด้วยนะคะเรื่องของลมมรสุมหมวดสุดท้ายคือเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรธรรมชาติของชายฝั่งทะเลอันดามันก็จะมีการพบเรื่องราวของเกาะ แหล่งหญ้าทะเล แหล่งปะการังแล้วก็ทรัพยากรป่าชายเลนแหล่งหญ้าทะเลก็คือหญ้าที่อยู่ในทะเลนอกจากเป็นหญ้าที่อยู่ในทะเลให้นักดำน้ำไปดูให้เกิดความสวยงามแล้วหนึ่งอย่างคือเป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งอาหารของสัตว์ใต้ท้องทะเลแหล่งหญ้าทะเลที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยเราพบว่า อยู่แล้วก็มีมากในจังหวัดกระบี่แล้วก็จังหวัดตรังจากการมีแหล่งหญ้าทะเลที่มีจำนวนมากนี้นะคะทำให้เราเจอพยูนเยอะมากในจังหวัดตรังจนกลายเป็น สัตว์ประจำจังหวัดตรังไปเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เป็นภาพตัวอย่างที่เห็นได้ชัดจากแหล่งหญ้าทะเลหรือความอุดมสมบูรณ์ของใต้ท้องทะเลตรงนี้ละค่ะนำมาสู่การที่ทำให้ภาคใต้มีการเจอสัตว์ทะเลหายากหลายๆชนิดไม่ว่าจะเป็นโลมา พยูนเต่าประเภทต่างๆแม้แต่ปลาวาฬนะคะนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นทรัพยากรดินทรัพยากรแหล่งน้ำทรัพยากรป่าไม้ทรัพยากรดินโดยส่วนใหญ่เป็นภาพกว้างก็จะเป็นหาดทรายนะคะที่ราบลุ่มทรัพยากรป่าชายเลนแหล่งน้ำในภาคใต้แบ่งออกเป็นสอง สองแบบก็คือแหล่งน้ำผิวดินก็คือแหล่งน้ำที่เรามองเห็นได้โดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำหรือแหล่งน้ำใต้ดินก็จะเป็นน้ำที่อยู่ใต้พื้นดินลงไปนะคะส่วนทรัพยากรป่าไม้ก็จะเป็นป่าชายหาดถ้าป่าชายหาดนึกออกไหมคะเราจะเจอต้นอะไรบ้าง ต้นสนทะเลนะคะต้นหูกวางถ้าป่าชายเลนล่ะคะ นึกออกไหมเวลาไปเที่ยวป่าชายเลนเจออะไรบ้างเจอต้นโกงกางเจอไม้แสม ใช่ไหมคะที่เรามักจะนิยมไปปลูกกัน